ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ FC มื้อนี้ก็พบพ้อกับพ่อแต้มอีกหลัง หวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ก็หวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ894 446เลขล่างก็ออก44นะครับ FC โอ้เลข4ก็มาหลายคัก <laughs> ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่ง ที่พ่อแต้มได้ไปนำครูบาอาจารย์มาเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจาก ปู่07เนาะครับเนาะปู่07เลขล่าง เลขล่างก็หลุดเนาะครับ FC เนาะ วิ่ง1 1ก็บ่มีแต่ว่าเลขบนครับ FC บน ปู่มันให้5 5กับ6เพิ่นเด่นที่6เนาะครับเนาะ ก็มี26 36 46นี่ครับ FC ก็ปรากฏว่า46เข้าบนตรงๆครับเนาะ งวด ปู่เพิ่นให้หน่อยตัวความครับนี่เลข6ตัว เข้าตรงๆเลย46ครับคือปู่07นะครับเนาะเดี๋ยว วันจันทร์ที่29บ่ครับ แม่นเนาะ พ่อเตรียมจะไปติดตามมาฝากพี่ตอนน้องอีกเนาะครับเนาะคน ที่มักหวยลาวพัฒนา ครับ คือเข้าตรงๆอยู่เลขปู่07นี่ ฉะนั้นแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07นะครับเนาะที่ให้แนวทาง กับพ่อแต้มมาฝากพี่ตอนน้อง คนที่มัก หวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเดี๋ยววันจันทร์ ก็ประมาณวันอาทิตย์เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิไปติดตามมาอีกเนาะครับเนาะนี่คือปู่07เข้าตรงๆ46นะครับเนาะ ครับ วันนี้มาปู่สมหวังนะครับเนาะปู่สมหวังงวดนี้ก็ หลุดนะครับ FC เนาะ ปู่มันให้88มันออก44ครึ่งหนึ่ง <laughs> ห่างกันครึ่งหนึ่ง ครับก็งวดก่อนก็เข้างวดนี้ก็หลุดเนาะของปู่สมหวังนะครับเนาะลาวพัฒนา เพราะว่าเลขปู่เพิ่นบ่มี4เนาะครับเนาะบ่มี4จักตัว ครับเอาฉะนั้นแล้วก็ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ FC เนาะ ก็ขอกราบปู่หลายๆเด้อขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทางมาเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมื้อวันอาทิตย์เดี๋ยวพ่อแต้มจะไปติดตามมาอีก ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ FC เนาะ แต้มก็ขอกราบขอโทษขออภัย FC หลายๆ ครับเนาะ นี่คือปู่สมหวัง ครับ <coughs> อันนี้มาเบิ่งของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้ม อัน890นี่บ่มาจักโตครับ FC มาหลักหมื่นหลักแสนเพีย แต่ว่าตัว456นี่มานำกัดเนาะครับ จับคู่มันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะแต่ว่าหลัก10นี่มันได้อยู่ มันบ่มี46เลข46มันมานำกันนี่ครับ FC เนาะ พ่อแต้มให้วิ่ง5กับ6เนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อแต้มเน้นที่6โอ้ที่5ครับปรากฏว่ามันมา6ครับเนาะพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ FC บ่เข้าบ่ถูกบ่เป็นจังบุญจักเทื่อ ครับ เดี๋ยวมื้อวันอาทิตย์นี่ละ พ่อแต้มจะไปติดตามน้องครูบาอาจารย์มาฝากพี่ต้อนน้องอีกโดยเฉพาะปู่07เนาะครับเนาะเลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่ ครับ บัดนี้สูตรมันเป็นจังซี่ครับ FC นี่ครับ สูตรนี้เข้ามันมานำกันบ่ครับ4 5 6 4กับ6สูตรนี้ลด สูตรนี้เข้า6เนาะครับ FC เนาะ สูตรนี้ก็หลุดไปอีก เนี่ยสูตรนี้หลุดเบิดเลย เขาอยู่2สูตร จับสูตรหนึ่งหลุดสูตรหนึ่ง พอแต้มเห็นว่าเลขมันซ้นกันเนาะครับเนาะ4 5 6 5กับ6นี่มันซ้นกันหลาย คันจับ เดี๋ยวพอแต้มเฮ็ดสูตรนี้ลองคำนวณสูตรนี้ลองมึงครับสูตรที่มันเข้านี่ มันได้789ครับ สูตรนี้บัดนี้ 7 8 9 สูตรนี้มันได้ตัวใดเนาะเฮ็ดต่อไว้จักงวดดู2 3 4สูตรนี้ได้2 3 4เบิ่งสูตรนี้ไว้ครับ สูตรที่มันเข้านี่ รู้สึกว่าเดินมาดีอยู่เฮาพลาดงวดแตะโดนละ เข้าต่อเนื่องมานี่3-4งวดแล้วนี่สูตรนี้7 8 9แล้วก็สูตรที่มันเข้านี่อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ได้4 5 6 4 5 6เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวงวดหน้าพ่อแต้มสิลองเอาตัวนี้มาจับกับตัวนี้บัดนี้8 9 7 8 9กับ4 5 6เดี๋ยวคำนวณสูตรนี้ลองดูได้ตัวใดนี่ สูตรนี้ก็ได้4 5 6คือกันครับ FC 4 5 6คือกันส้นกันสองสูตรนี้ส้นกันอันนี้ เดี๋ยวเตรียมลองคำนวณสูตรนี้ไว้ดู ตัวนี้ได้ตัวเก่า8 9 0นี่ได้0 1 2คุณดูมันจะหลุดอีกบ่ งวดนี้3งวดแล้วดินี่ เอาเป็นว่า จะเอาสูตรที่มันเข้าเนาะ FC เนาะมาให้ FC ฝากพี่ตอนน้องงวดต่อไปนะครับเนาะมีสูตรเข้าอยู่ คือ2สูตรนี้ ครับ FC พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ ผิดพลาดหลายละงวดแล้วนะครับเนาะ ครับ เอาไว้เป็นเลข เบิ่งเลขไทยเฮาต่อ FC ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ พ่อแต้มขอกราบขอโทษขออภัย FC อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ผิดพลาดมาหลายงวดแล้ว ครับ สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอขอบคุณทุก FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ ครับ ทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง วันที่ 1 กันยายน 65 ก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภ ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาไว้วันจันทร์พบพ้อกันอีกกับเลขลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ